สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เครื่องปรุงรส by ROD STORY นะครับผมแล้วก็ต้องสวัสดีปี 2022 นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้กลับมาพบกับผมเปเป้ถารวีเหมือนสุดใจแต่เพื่อนผมคุณเคนไม่ว่างมานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมอย่างไรก็ตามครับเรายังคงรังสรรค์เรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมชาว ROD STORY หรือว่าชาวเครื่องปรุงรสของเราอยู่แล้วล่ะรวมไปถึงปีนี้ครับผมปีที่แล้วเรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับ4ล้อมาแล้วปีนี้เราจะพาคุณผู้ชมมา insight เรื่องราวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถ2ล้อด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะต่างๆยังไงติดตามได้แล้ววันนี้ครับเรามาเปิดประเดิมมันที่นี่เลยครับผมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ2ล้อหรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่คือแบรนด์ที่เป็นความฝันของเด็กผู้ชายหลายๆคนกับแบรนด์ Harley Davidson และตอนนี้ผมอยู่ที่ Harley Power Station หรือว่า Harley พระราม 9 แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนครับมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับฮาเล่รู้ประวัติรวมไปถึงมาทำความรู้จัก Harley Davidson มากยิ่งขึ้นดีกว่าถ้าพร้อมแล้วลุยครับ หญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่ง
ห้ามนั่ง
ห้ามนั่งอายืนก็ได้ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมารู้จักสถานที่อย่างนี้แนะนำตัวให้กับพวกเราได้รู้จักหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงดุสิตานาสุริยวงศ์นะคะ ก็ทำอยู่ในแผนกของ Marketing นะคะ
เป็น marketing อยู่ที่ฮาเล่พระราม 9แห่งนี้
ใช่ค่ะ ดูแลเรื่องแบบว่ากิจกรรม เรื่องทริปอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกค้า
นะครับผมนี่ถ้าเปิดแมสออกมานี่สวยมากนะครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
จีบผมมาพี่ทำที่ไหนหยอกหยอกหยอกสิใจเย็นๆสิ
แค่นี้นะรายการ
ผู้ชมรายการเนี่ยบอกว่านี่เป็นเทปแรกที่เราทำเกี่ยวกับ2ล้อด้วยเราก็เลยมานี่เลยฮาเล่เลยแล้วก็วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับฮาเล่เดวิสันรวมไปถึงที่นี่เลยฮาเล่พระราม 9มีอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ ใช่ ใช่ได้ ก็เดี๋ยวเรื่องของเจาะลึกเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดี๋ยวหญิงจะให้กูรูทางด้านนี้นะคะมาช่วยตอบนะคะก็คือสองหนุ่มสุดหล่อประจำโชว์รูมของเรา
อ่า ฮะ อ่าฮะ ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำความเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับฮาเล่เดวิสันกันต่อเลยดีกว่าครับไปครับ เอาละคุณผู้ชมครับสำหรับชาว ROD STORY ของเรานะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่า Harley Davidson เพราะว่าผมไม่ขอใช้คำว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่าไม่ใช้คำจำกัดความของเขาเลยแล้วกันแต่ตอนนี้ครับผมอยู่กับ2ท่านที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำตอบได้ดีมากพอสมควรเลยแนะนำตัวเองให้กับชาว
ครับ
ROD STORY ครับ
สวัสดีครับผมเหนือครับผมเหนือ Power ครับ
สวัสดีครับผมโทนครับโทน Power ครับ
ผมเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่า Harley Davidson ไม่ใช่บิ๊กไบค์แต่คุณกำลังขับ Harley Davidson อยู่มันคือยังไง
จริงๆแล้วเราก็คือมอไซค์ใหญ่ แต่เราไม่ใช่รถสปอร์ตในคำจำกัดความของฮาร์เลย์เนี่ยคือแบบฮาร์เลย์ไม่ใช่บิ๊กไบค์ฮาร์เลย์คือฮาร์เลย์เราเรียกตัวเองว่าเราคือ คนขี่ฮาร์เลย์
ใช่
เราไม่เรียกตัวเองว่าเราขี่บิ๊กไบค์ฮาร์เลย์เนี่ยคือสไตล์แล้วกันมันคือสไตล์มันมีลักษณะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ
ครับ
ผมว่ามันเท่กว่าเยอะนะแบบเวลาใครถามเฮ้ยคุณขับอะไรครับผมขี่ฮาเล่ครับมันแบบ
อืม
เฮ้ยมันใช่กว่านะ
ใช่
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นมุมมองของคนที่ใช้
ใช้
ใช่ครับ
และอยู่ในวงการฮาเล่
ใช้
ทุกอย่างมันนานาจิตตังมาแล้วแต่มุมมอง
ใช่
ใช่ครับ
คนมองประวัติของฮาร์เลย์เดวิสันคร่าวๆก่อนจากอเมริกาครับผมเกิดมาขึ้นมาบนโลกใบนี้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
เกิดปี 1903 ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เกือบ120 ปีแล้วนะปีหน้าก็คือครบ120
ใช่ครับ
ปีครับ
อ๋อนี่ก็คือใกล้120 ปีแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จุดกำเนิดมันมาจากอะไรยังไงครับคุณเหนือ
จุดกำเนิดมาจาก2ครอบครัว
ถูกต้องครับ
จะเรียก2พี่น้องไม่ได้เพราะมี3คน
ใช่
เดวิสัน2ฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์หนึ่ง
1กำเนิดมาจากที่เขาเนี่ยทำรถฮาร์เลย์เนี่ยคือคนออกเงินนะเดวิสันเนี่ยคือคน
อ่าฮะ
เป็นคนทำ
ใช่จากโรงงานเล็กๆก็เหมือนแบบห้องแบบ3x3
อ่า
หรือ 3x5 อะไรประมาณนี้ครับแล้วเอาเข้ามาในไทยเนี่ยอยู่ในยุคที่พวกพี่ๆของเราเรียกพี่ๆแล้วกันนะไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วก็เอารถพวกนี้เข้ามาในยุคที่เรารู้จักกันนะครับแต่จริงๆแล้วฮาร์เลย์เนี่ยดังอีกเรื่องนึงก็คือช่วงสงครามโลก
อ่าฮะ
ครั้งที่2เนี่ยฮาร์เลย์เนี่ยเฉิดมากเพราะว่าเป็นรถที่มีซีซีเยอะที่สุดในบรรดารถที่ใช้ ในยุทโธปกรณ์นะครับ
อ๋อ
ดังในปี 1939 WLA ครับ750 ซีซีก็คือแบบมีซองปืนมีเกียร์ถอยหลังมี
อ่า
sidecar เนี่ยเอาไว้แบบขนยุทโธปกรณ์หรือเข้าไปในทางทุรกันดารจะใช้มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดมีอันหนึ่งที่โทนน่าจะรู้ก็คือเรื่องของเป็นรถนำขบวน
อ่ะใช่ครับ
จะมีกี่คันไม่รู้ต้องให้โทนเล่าอันเนี้ย
รถนำขบวนตอนแรกผมจำได้ประธานาธิบดีเอามามอบให้คนไทยลองทดลองใช้ก่อนสองคัน
ประธานาธิบดีนิกสัน
ถูกต้องครับ
ก็คือของอเมริกาแล้วก็คือเขาเอามามอบให้กับคนไทยได้ลองใช้ด้วย
ใช่ครับสองคันก่อนที่เราจะทำการจัดซื้อ
ใช่ แพนโทเวทั้งคู่
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
แพนโทเวทั้งคู่ก็คือเข้ามาก่อน2คันเอามาเป็นรถนำขบวนในพระราชพิธีครับ
อ่าอ่า
ซึ่งแต่ก่อนเราไม่ใช้ฮาร์เลย์ใช้เป็นรุ่น AJS ก่อนที่เป็นฮาร์เลย์นะครับ
อ่าฮะ อ๋อแล้วก็มาเป็นฮาร์เลย์เลยเ
ใช
ใช่ครั่บ
ห็นไหมนี่ประวัตินะหลายคนอาจจะไม่รู้แล้วใครรู้แล้วก็เขาเรียกว่าก็เพิ่มพูนความรู้ไปพร้อมกันเท่ากับว่าฮาร์เลย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยประมาณ
ใช่ครับ
ถ้าในแบบรถที่ปลดประจำการมาจากสงครามโลกครับในปี 39เนี่ยบ้านเราจะได้มาปีแบบ41
อ่าฮะ
42 43อะไรครับถ้าเป็นนับเป็นปีฝรั่งนะผมไม่แน่ใจเรื่องปีไทย
อ่า ก็น่าจะอยู่ประมาณเอาง่ายๆก็คือปีอายุ40ขึ้นมา
ครับ
ยุค40ขึ้นมาเลยประมาณนั้น
ใช่พอเสร็จปุ๊บก็จะมีรถที่เป็นรถสันติบาลเนี่ยก็เข้ามาจะมาปีแบบ68 69 นะฮะน่าจะ
ใช่ครับ
เขาเป็น
อยู่ประมาณนี้ครับ
แบบปลาย 60 แล้ว
ใช่ 68
ใช่ครับ
อ๋อ
69แล้วก็
จัดซื้อปี72ที่ใช้อยู่
ภาพที่ติดตาเราก็คือรถนำขบวนโปลิส
อ่า อ่า รถคิงโปลิสมีวอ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 เตดนั่นแหละ
นะใช่มันคือ
จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นขาวฟ้า
สีขาวๆอ่าฮะ
ขาวฟ้า
ขาวฟ้า
แล้วก็รวมไปถึงเมื่อกี้เนี่ยเห็นคุณเหนือบอกว่าฮาร์เลย์มีใช้ในการแข่งขันเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเจอเนี่ยการแข่งขันถ้าทุกวันนี้จะเป็น MotoGP แต่การแข่งขันของฮาร์เลย์เขาไปแข่งในรุ่นไหนอะไรยังไงที่หรือว่าเป็นการแข่งขันรายการอะไรครับผม
อันนี้เป็นคำถามที่ดีฮาร์เลย์เนี่ยแข่งเฉพาะฮาร์เลย์อย่างเดียวสมัยก่อนเนี่ยตอนแข่งเนี่ยก็จะเป็นมันจะมีรุ่น
เออ
WR ถ้าเป็นยุคเก่าจะเป็น
แข่งปีนเขา
ขึ้นเขา แบบแข่งใช้แบบ
เอาแรงอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะแต่ดูคือทรงอ่ะคุณเป็นแบบว่าแบบ
เอา torque
touring จ๋าๆใหญ่ๆแต่แข่งขึ้นเขาเหรอหรือว่าเป็นรุ่นไหน
ไม่มันจะมีอีก
อ่ะเรามีรูปตอนนี้
เรามีนี่อีกหลายโมเห็นไหมคุณดูข้างหลังผมเห็น
อ่า
อ่าอ่า
ไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยส่วน
ไอ้นั่นคือ flat track
Flat track ส่วนใหญ่เป็นรูปการแข่งขันเนี่ย hill motorcycle hill climb เนี่ยเห็นไหม
อ๋ อ
motorcycle เนี่ยเป็นรูปสไลด์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
ยุคนั้นเนี่ยเราจะมาทางนั้นมันมีอย่างนี้ครับอยู่ยุคหนึ่งที่พวกทหารเนี่ยปลดประจำการออกมา
ครับ
เขาก็จะได้รถพวกนี้มาด้วย
เอาง่ายๆเป็นเหมือนโบนัสปลดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปลดประจำการเขาได้รถพวกนี้มาด้วยมันก็เลยเอารถพวกนี้มาโมแล้วเอาไปแข่งกัน
อ่า อ่า
มันเลยมีรุ่นขึ้นมาชื่อ
นั่นแหละ
Cafe Racer
มันจะมีคาเฟ่เล่
อ๋อเป็น cafe racer
ใช่
ใช่ครับ
เขาจะแข่งขันในรายการเขานะอย่างที่เราเห็นชัดๆก็คือมีรุ่นอันหนึ่งที่ของผมมีข้างบนก็คือ
อ่า
XR ก็คือรถที่ใช้ในการแข่งขันก็คือแข่งเฉพาะ XR อย่างเดียว
XR นี่ XR 1,200มาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ XR 1,200
X ที่ทรงจะคล้ายๆแพนหน่อยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
จะเป็นแบบ
ใช่ไหมจะทรงแบบสูงๆหน่อยเป็นรถสปอร์ตหน่อย
รถสปอร์ต นั่นคือมันไม่ใช่ยุคแรกของรถสปอร์ตของเราแต่แบบเราก็จะพยายามทำรถสปอร์ตขึ้นมาเรื่อยๆครับคือที่เนี่ยก็จะมีรถที่เป็นรถสปอร์ตของฮาร์เลย์มี
ใช่ครับ
XLCR อยู่ข้างบนนะพอ
อ่า
ใช่ครับ
gen ที่2จะเป็น V-Rod นะก็คือรถสปอร์ตของเราก็เป็น
อ่า
XR นี่ก็เป็นรถสปอร์ตของเรา
อ่า
ตระกูลหลอดก็จะอยู่ข้างหลังตรงโน้นอ่า
ใช่นี่ Destroyer นี่ก็แข่งขัน
แข่งขัน
ทำไว้สำหรับแข่งเฉพาะฮาร์เลย์
เฉพาะฮาร์เลย์
ก็ดูยางสิรีดซะ <laughs> แดกเลยคือ
แข่ง drag แข่ง drag แล้วตอนนี้ที่กำลังมาก็คือ
แบทเจอร์
Badger ใช่ก็คือแบบ
แบทเจอร์
King of Badger นะดูชื่อมึงดูว่ามันยิ่งใหญ่นะแต่แข่งกันเพราะฮาร์เลย์อย่างเดียว
อ่า อ่าอ่า อ่า
ไม่มี
เอ้ยมีอินเดียนมีอินเดียน
ฮาร์เลย์ Indian
อินเดียนก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่รูปทรงคล้ายกันอเมริกันเหมือนกัน
คือเขาเกิดก่อนเราจริงๆแล้วแต่แบบก็แข่งกันอะก็คือจริงๆก็คือขับเคี่ยวมาตลอดนะครับแต่ฮาร์เลย์เนี่ยโชคดีในยุคที่มีสงครามเนี่ย
อ่า
ไม่เคยปิด
ฮาร์เลย์อาจจะจ่ายเยอะหน่อย
เขา
<laughs> ได้เข้าไป
เขาเรียกว่า
เรียกว่า
เดินสงคราม
เขาเรียกว่าอย่างนี้ตำนาน
ได้สัมปทาน <laughs> ได้สัมปทาน
ตำนานที่ไม่เคยถูกปิดกิจการไง
อ่า
เรา
เรา
คือ 100กว่า
อยู่มา
ต่อเนื่องมาเรื่อยใช่
ปีแล้วก็เขาเรียกว่า long term เลยยาวเลยก็คือเขาเรียกว่ามีการพัฒนาตลอดฮาร์เลย์เราแบ่งเป็นแบบประเภทยังไงได้บ้างหรือว่ารุ่นหน้าตาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทยัง
ใช่ครับ
ห
ไงได้บ้างครับ
ลักๆเลยที่อธิบายเข้าใจง่ายเลยเอา3รุ่นพอนะ
อ่ะ
ที่แบบเห็นจ่าๆเลย
ง่ายๆเลย จัด
ง่าย
Sportster Sportster ก็คือ sporty ครับรถเล็กที่สามารถขี่ใช้ในเมืองได้
ๆอ่า ตั้งแต่800กว่าซีซีฮะ 883กับ 1,200
800 883 12X
ต้องครับ
อ่า
อีกอันนึงจะเป็นไซส์กลางอย่างเขาเรียกว่า Softail
อ่าฮะ
Softail อย่าง Terminator ใครรู้จักหมดเลย
อ่า
Fat Boy ไหม
อ่านั่นคือ
อ่า
Softail
Softail จริงๆแล้วคือรถที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคือสังเกตดูว่า Softail จะไม่เห็นโช้คหางหลังจะเป็นแบบสามเหลี่ยมคือรถที่เป็นเฟรมสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นรถที่มีฟอร์มสวยที่สุดสังเกตดูว่ามันจะเฉียงลงมาเป็นเฟรมสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นรถที่มีฟอร์มคือเป็นเทคโนโลยีที่เราคิดขึ้นมาโช้คซ่อนอยู่ในเฟรมใต้เฟรมเนี้ยหลังเฟรมเนี้ยครับนั่นคือ
อืม คือมัน ไม่โชว์โชกอะ
ไม่โชว์
ใช่นั่นแหละคือเทคโนโลยีที่ฮาร์เลย์ภูมิใจมากนะก็มี
ครับ
ครับ
touring ก็คือรถที่มีกระเป๋านั่นแหละ
อ่า
หลักๆเลยคือเรามีประมาณนี้
เอาไว้เดินทาง
ประมาณแบบซีโวที่อยู่ตรงนี้ทัวริง
อ่าใช่ครับ
touring ที่มีกระเป๋าข้างหลังก็คือ
เลย
touring เนี่ยคือรถที่ดีที่สุดของเราหมายถึงว่าดีที่สุดในฮาร์เลย์นะ รถมีวิทยุมีกระเป๋าเดินทาง3ใบหรือ2ใบก็แล้วแต่รุ่นตระกูลแต่ไม่มีแอร์นะฮะฝากบอกไว้ด้วยไม่มีแอร์ฮะ
ใช่ <laughs> เอาง่ายๆเป็นรถสปอร์ตไปแล้วแหละเออแบบว่ารถสปอร์ตแบบขับแล้ว
ใช่
คันแต่งมันมีสไตล์ไหนบ้างที่แบบหลักๆเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นช่วงเป็นยุคเป็นยุคเป็นยุคอย่างถ้าย้อนกลับไปก็คือ
เป็นช่วงเป็นยุค
chopper old school เนี่ยแม่งคืออยู่มานานแล้วอยู่มาตั้งแต่แบบยุค 60 70 80 อะไรเงี้ยมีหมด
แล้วก็หายไปมาเป็น cafe racer
มี cafe racer คือ
ช่วงหนึ่งเป็นคาเฟ่ เลย
cafe racer คือได้รับอิทธิพลมาจาก
<laughs> เมื่อยด้วย
อังกฤษแบบแฮนด์จับโช้คเบาะตูดมดฮาร์เลย์ก็ทำแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งเป็น
อ่าฮะ
bobber
bobber คือล้อหน้าหลังโตนะ
อืม
เสร็จปุ๊บมาเป็น Badger
อ่าฮะ
กระเป๋าลากพื้นแต่ต้องใช้รถไอ้นี่นะ touring
เป็น touring
กระเป๋าลากพื้นใส่ล้อโตองศาคอ NA นั่นคือแล้วตอนนี้มาเป็นเทคโนโลยีใหม่ Racing เน้นของแต่งที่เป็นของ performance
ของซิ่ง
อืม
ของที่เป็นของ performance ก็คือโช้คหน้า upside down หลักๆก็จะมีโช้คเบรกใช่ไหมฮะล้อ
อ่า
swing arm ที่เป็นแบบลดน้ำหนัก ตอนนี้กำลังมาแรง
ขอถามประวัติที่นี่นิดนึงแล้วกันอย่างที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นฮาร์เลย์ที่มีประวัติยาวนานที่สุดตอนนี้ในประเทศไทยเลย
ก็คือเจ้าแรกๆ
เจ้าแรกๆใช่
ที่ยังไม่ได้ปิดตัว
ยังอยู่
<laughs> อยู่
และก็ยังเปิดอยู่ด้วยยังเปิดอยู่
ไม่ได้ปิดตัวเราเปิดมา
กี่ปีแล้วครับ
22 ปีครับผมโทนอาจจะอยู่กับก่อนผมโทนอยู่มากี่ปีครับ
น่าจะต้องมี18 ปีมั้ง
อยู่
พี่โทนอยู่18ปี
ตั้งแต่อยู่เด็ก
คือเอาง่ายๆครึ่งชีวิตของพี่โทนอยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่เลยครับ
โอ้โห
ผมอยู่12 ปีอยู่ตั้งแต่วัยรุ่นแบบซ่าๆเลยแล้วก็เจอคนมากหน้าหลายตาหลากหลายมาก
ใช่ครับ
เอาง่ายๆคุณดูแลลูกค้าตั้งแต่รุ่นพ่อจนทุกวันนี้ลูกมาขับต่อแล้วเป็นรุ่นลูกต่อแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่พวกพี่ๆผมก็
ถูกต้อง
เนาะผมเห็นหลายคนเลยก็คือ
เป็นรุ่นลูกแล้ว
จริง
เราดูแลกันมาอย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
นะครับผมฮาร์เลย์คนสามารถจับต้องได้ง่ายใช่ไหมมันราคามันถูกลง
โอ้ถูกลงเยอะถูกลงเยอะถูกลงเยอะ
ราคาถูกลงครับ เพราะว่าประกอบบ้านเราด้วยนะฮะ
เราโชคดีประกอบบ้านเราราคาหายไปโอ้หลายแสนนะ 2-3 แสนเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ซื้อง่ายกว่าสมัยก่อนครับสมัยก่อนที่คนที่ซื้อฮาร์เลย์นั่นคือต้องใช้เงินสดใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราก็มีพวกไฟแนนซ์เข้ามานะ
อ่าฮะ
ใช่
รับฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่เหนือมีอะไรอยากจะฝากว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาเป็นครอบครัวฮาร์เลย์เดวิสันหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาใช้บริการที่ Power Station
เราสามารถติดต่อได้หลายช่องทางคือมาด้วยตัวเองที่โชว์รูมติดต่อทางเพจ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นไลน์ในที่ต่างๆที่เจอพวกเราครับก็คือฝากด้วยก็คือเราอยู่พระราม9ซอย24ก็ยังอยู่ปกติฮาร์เลย์พระราม9คือติดถนนใหญ่ๆเลยครับติดถนนพระราม9ฮะมาไม่ยากแล้วก็มีทุกอย่างก็คือรถมอเตอร์ไซค์เสื้อผ้าแล้วก็อะไหล่แล้วก็ซ่อมบำรุงใช่ครับ
ครับ service ใช่อย่างที่บอกครับผมข้างหลังก็ service นี่เลยก็ขึ้นภาพให้ดูอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมก็ดีมากเลยเป็น service แบบรถก็คงสบายเพราะติดแอร์ช่างเชิงเหงื่อ
ไม่เครียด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 
ไม่มีเลย ไม่เครียดไม่เครียด
ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ Power Station นะครับผมพระราม9ซอย24ครับซื้อรถแต่งรถเราทำได้ทุกอย่าง service อีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
พูดถึง power station แล้วเรามีอะไรแบบรางวัลหรือความภาคภูมิใจที่จะให้กับคนดูหน่อยว่าเรามีรางวัลอะไรยังไงบ้าง
Battle of the King แต่งรถแข่งกับ dealer ทั่วโลกนะฮะเราได้ที่1มาเมื่อตอนปี 2018 คือทั่วโลกนะฮะแล้วก็รถคันนี้ที่อยู่เห็นด้านหลังเนี่ยก็คือ
ว้าว Custom King เนี่ยนะ
Custom King ก็คืออย่างงี้ไปอยู่เมืองนอกสักปีหนึ่งอะไปวนเวียนโชว์อยู่ตามงานต่างๆกว่าจะกลับมาหาเราลูกพี่เราไปเที่ยวมาปีหนึ่งเขาชื่อนี่ครับ
ครับ
The Prince นั่นคือความภาคภูมิใจของเราในช่วงนั้นนะฮะแล้วหลังๆเขาก็ไม่จัดแล้วนะ
โอ้โห อาจจะด้วยโควิดไง
ใช่ครับหลังเขาไม่จัดแล้ว
โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมทั้งสองท่าน
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีครับ
เลยครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Harley Davidson แล้วเดี๋ยวเรามาเดินดูดีกว่าครับว่า Power Station หรือว่า Harley พระราม9แห่งนี้เนี่ยนะฮะนอกจากเรื่องรถ Harley Davidson แล้วเนี่ยเรายังมี Harley มันเหมือนแบบเป็นไลฟ์สไตล์นะคือทุกอย่างแล้วแปรงสีฟันยาสีฟันนี่มีไหม
ใช่ครับ ไม่มี
ไม่มีขนาดนั้นนะแต่พูดได้เลยว่าเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าครับว่าที่นี่มีอะไรยังไงบ้างบอกเลยว่าเจ๋งครับไปครับ เอาละครับผมเราได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับ Harley Davidson นะครับรวมไปถึงสถานที่อย่างนี้นะก็คือ Power Station แล้วเพราะฉะนั้นพี่หญิงครับเดี๋ยวพี่หญิงพาให้ผมดูนี่หน่อยดีกว่าว่าที่แห่งนี้เนี่ยนะฮะเรามีอะไรยังไงบ้างครับพี่
ได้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 เพราะว่าตะกี้เราได้เรียนรู้รถแล้วใช่ปะเพราะว่าถ้าเข้ามาถึงเนี่ยเราจะเห็นรถจอดเยอะแยะมากมายเลย
อ่าฮะ ในโซนนี้เลย
แต่ว่าอย่างที่บอกให้ขี่เดิมๆเดินดีกว่า
อ่า
พาไปแต่งหล่อ
อ่าฮะ
แต่งรถให้หล่อก็คือโซนนู้นไปดูกันเลยไหม
นี่ครับรถเราดูแล้วเพราะฉะนั้นไปครับพี่เชิญเลย
สำหรับโซนนี้นะคะก็คือนอกจากมอเตอร์ไซค์เราก็จะมีโซนของตัว P&A นะคะ Part and Accessory อะไรและอุปกรณ์ตกแต่งนั่นเองนะคะเราก็จะมีอะไรนะคะอุปกรณ์ตกแต่งมากมายเลยนะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็น part ของ Harley แท้ๆเลยนะ
เป็น Harley Davidson แท้ๆเลยนะครับ
ใช่ทุกชิ้นส่วนเนี่ยคือนำเข้ามาจากอเมริกา
โอ้โห
นะคะ มีของแต่งทุกรุ่นก็คือสามารถเปิดเลือกดูได้เลยว่าจะเอาชิ้นนี้ชิ้นนั้นชิ้นนู้นชิ้นนี้หรือว่าจะอัพเครื่องให้แรงขึ้นก็ได้
จะ stage 1 2 3 4ที่นี่ก็คือมีหมดเลยตรงด้านนี้เลย่นะฮะท่อเทอร์เบาะเบิดทุกอย่างมีหมดเลย
ใช ใช่
มีตรงนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือเข้ามาปุ๊บจะเจอรถก่อนเลยสนใจรุ่นไหนชี้จิ้มดูได้เลย
อืม ใช่
นะเดี๋ยวจะมีคนคอยบริการแล้วก็ซื้อเสร็จปุ๊บแต่งต่อหล่อได้ตรงนี้
อ่ะแต่ยังไม่พอเท่านั้นรถหล่อแล้วใช่ปะนี่นี่นี่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะฮะ อย่างนี้ยังไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเป็นแบบว่าเสื้อผ้าของฮาเล่ที่นี่มีหมดเลย
โซ่แทรกกุญแจมือเสื้อหนังปุ๊บปั๊บมีหมด
ผมชอบคำว่าโซ่แต่กุญแจมือยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นตามมาครับผมโซนนี้เลย
อ่า ค่ะก็คือเมื่อเข้ามาถึงแล้วนะคะอีกโซนหนึ่งนะคะนับได้ว่าโชว์รูมเราเนี่ยเป็นโซนที่มีเสื้อผ้า accessory นะคะของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะคุณ
บางคนเนี่ยไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์แต่อยากจะมีวิถีเขาเรียกวิถี biker
ใช่ไลฟ์สไตล์แบบของ biker
วิถี ไลฟ์สไตล์แบบ Harley Davidson
ใช่
ก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้นะไม่ต้องขับฮาร์เลย์ก็ได้นะ
ใช่ ใช่หรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยของหญิงเนี่ยคือจะแบ่งแบบออฟฟิศนิดนึงกึ่งกึ่งออฟฟิศนิดนึงก็คือยังเป็นเสื้อแบบคงจะมีกลิ่นอายฮาเล่แล้วก็แบบเนี่ยอย่างนี้นะเออนี่เสื้อยืดนะคะก็คือเอกลักษณ์ของเราก็จะมีคำว่า
เฟี้ยวมาก อ๋อ
Harley Davidson of Bangkok
ต้องบอกก่อนว่าอย่างฮาเล่เนี่ยสมมติว่าอยู่ที่อเมริกาเขาหรือว่ารัฐไหนเขาก็จะมีเสื้อประจำของเขาเพราะฉะนั้นนี่ฮะเราเป็นคนไทยนี่เลยเราก็ควรจะต้องมีเก็บไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นเสื้อ Harley Davidson Bangkok เนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่านอกจากนั้นนะคะ คนที่เป็น biker ก็คือชุดอุปกรณ์ safety สำคัญเลยนะคะเราก็มีตั้งแต่ถุงมือ
อือฮึ ครับ
หมวกกันน็อก รองเท้าขับรถนะคะ
อ๋อ
riding gear เสื้อการ์ดกางเกงการ์ดมีหมดเลย
นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าฮาร์เลย์มันเหมือนเป็นแบบ society มันเป็นสังคมมันเป็นทุกอย่างแล้วตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่พอมันรวมไปถึง accessory ต่างๆด้วยใช่ไหมพี่แบบว่าแก้วนงแก้วน้ำอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่
มีหมดเลย
อ่าฮะมีหมดเลยบางคนอ่ะแบบของตกแต่งบ้านทุกชิ้นเป็นฮาร์เลย์หมดเลยนะ
คนที่ขับฮาร์เลย์ส่วนใหญ่ใจเขาเป็นฮาร์เลย์ไปแล้วเนาะเขารักทุกอย่างเลยขนาดรถยนต์รถกระบะรถอะไรอย่างงี้เขายัง
ใช่
wrap ให้เป็นฮาร์เลย์ไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ไปลองดูไหมว่าไหนเข้ากับคุณ
ได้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 
อ่าจ้ะ โอ้โห
เป็นไง
หล่อมาก
สุดยอดจริงๆ
ใช่ใส่แล้วดูหล่อขึ้นมาอีก70%เลยนะเนี่ย
เนี่ยชอบตรงนี้แหละ
อ่าใช่
อวยกันเองแล้วนอกจากนี้นี่ไงอย่างผมมีลูกชาย
ใช่ของ baby ก็มีก็คือสามารถที่จะแบบว่าเอาไปใช้ทั้ง
ได้เลย
Family เลยคุณ
อ่าฮะ
แม่คุณลูกคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายได้หมดทั้งตระกูลเลย
เขาเรียกว่าสร้างให้ครอบครัวเป็นแบบว่า Harley Davidson Unity ไปเลยเป็น
อ่า
แบบว่าเป็นทั้งครอบครัวเลยแล้วนอกจากนั้นที่นี่มี test drive ด้วยใช่ไหมครับผม
มีค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมว่า Harley Davidson ตัวเนี้ยตัวใหม่ด้วยนะใช่ไหมที่มีให้
ใช
test เนี่ยนะเป็นตัว
่
Sporty ใช่ไหมครับผม
ใช่แล้ว
ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปดูดีกว่าครับผมไปครับลุยครับ
ได้ ค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะ เป็นไงบ้างไปลองมา
ไม่ได้ขับฮาร์เลย์มานานแล้วพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมัน
อ่ะ
smooth ขึ้นนะพี่แล้วก็เครื่องยนต์นี่ถือว่าแบบมันนิ่งแล้วก็เสียงเสริงเนี่ยว่า
อืม
performance มันดีขึ้นมากๆเลย
อ่าฮะแต่ยังไงก็คืออย่างที่บอกว่าอันนี้สำหรับแบบว่าคน gen ใหม่อยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆเราก็มีมาเพิ่มแต่สำหรับนะคะใครที่ยังแบบชื่นชอบใช่ความคลาสสิก character ของฮาเล่เราก็ยังมีอยู่อย่างที่เห็นนะคะในโชว์รูม
อ่าฮะ ชื่นชอบอยู่ character ของเขา ครับผมเพราะฉะนั้นครับพี่หญิงครับเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงสำหรับ Power Station Motorsport อย่างนี้หน่อยฮะ
ก็นะคะฝากเพจนะคะ Facebook นะคะ Harley Davidson of Bangkok นะคะหรือว่าเราก็ยังมีนะคะพวก Click and Trip นะคะต่างๆนะคะเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนมาเราก็จะมีภาพนะคะประมวลภาพกิจกรรมนะคะให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะใน
ครับผม
YouTube ของช่องเราด้วยนะ IG ของเราก็มีนะคะที่ HDBKK นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะอยากรับรู้ข่าวสารของทางโชว์รูมเรานะคะอย่างใกล้ชิดทุกๆกิจกรรมนะคะว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างมี
ครับ
test drive อะไรบ้างที่ไหนยังเพราะว่าเราไม่ได้ที่นี่เราไปทุกที่ทั่วไทย
อ่า อ๋อ
ก็สามารถที่จะ add ไลน์ได้เลยนะคะที่ @hdbkk ได้เลยค่ะ
นะครับผมอย่างที่บอกเลยนะครับผมยังไงก็ตามครับคุณอยู่ทุกที่ในประเทศไทยอยากลองรถอยาก test drive แน่นอนแหละรถคันหนึ่งเนี่ยมีครึ่งล้านขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วยั่งไงก็ต้องลองก่อน
ใช อือฮึ
ถ้าชื่นชอบยังไงสามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม add ไลน์ Official ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผมสำหรับ Harley Bangkok Power Station ด้วยโอ้โห
ใช่ชื่อยาวอ่ะฮะ
ที่ยาวมากๆหรือเอาง่ายๆแหละก็คือ Harley พระราม9รู้จักกันดี
ใช่หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะแฟนเพจทางที่อยู่ทางโซนใต้แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งนะคะก็คือ Harley Davidson ภูเก็ตนั่นเองนะคะ
นี่ไงห่างจากนี้800กว่าโลฮะลุยได้ง่ายๆเลยนะครับผมยังไงก็ตามครับยังไงฝากกันด้วยนะครับกับเครื่องปรุงรสกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้วค่ะ
Subscribe ครับแล้วถ้าเกิดอยากให้เรานะครับพาทุกท่านไปรู้จักรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็น รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผมเครื่องยนต์กลไกอะไหล่ตัวถังยังไงก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรู้ลึกรู้จริงกับกูรูที่รู้เรื่องนั้นๆ อย่างแน่นอนยังไงวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วเพราะเดี๋ยวน้องๆนะฮะที่ไปปากล้องผมก็สนใจเหมือนกันอาจจะต้องมี test drive กันต่อด้วย
อ่ะได้เลย
โอเคครับผมยังไงลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ